เก็บเอาเก็บเอา เอาเอาไป เยอะแยะเลย
มัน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 
เอา ของผมก็มีของ
มันเป็นอย่างงามเลยจ้ะ คุณ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่สิบเอ็ดจ้ะพี่น้องกุมภาพันธ์หกเก่านะจ้ะ
แมน
วันนี้พากันขึ้นเขาเนาะ
แมน
มาเบิ่งผักจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ออกอีกทีจ้ะพี่น้องมันออกรอบสองเนาะ
แมน
บางหันมันออกหลงฤดูคือ แม่นเนาะบางเขาเก็บหัวแดงเนาะ
ลงฤดูตัวมันออกบ่หลายมันไหน
เออ มามาออกเดือนกุมภาอีกจ้ะพี่น้องวันนี้
แต่ว่างวดนี้คาดว่าตามเลาะมาออกหลายเนาะ
ออกหลายจ้ะพี่น้องขี่รถ
แต่ว่า มันหักว่าท่านเจ้า
ขี่รถกายทางมาก็มีมีรถอรด
เบิ้งเบิ้งนั่นต้นน่ะให้ยายกองว่าเบิ้งนั่น คือจัง
โอ้ยมันยาวแห้งเลย
เออยังว่าท่านยาวมันรุ่นนี้มันสิหลาย
นี่นี่รุ่นนี้หลายแห้งเลยพี่น้องนี่ รุ่นน้อยกว่านี้ก็หลายเนาะ
แม่น้อยกว่านี้
เอาไปเบิ่งมันสิได้มีตัวยาวบ่เนาะ
ไปไปรุ่นน้ำกันเบิ่งมันนี่สิโศกสิมานบ่สิพ่อได้แกงบ่
โอ้ยยาวแล้วตัวนี้ นี่ตัวนี้ นี่บดตัวนี้ งานนี่บดเลย นี่บ่น่ะ
มีเบิดซุอัน เก็บเอาไอ้ตัวยาวแล้ว มีซุอันนี่ว่ะพู้นดึงมาเบิ่ง
อืม อืมตัวนี้ก็ยาวนี่นี่
ยาวแล้วตัวนี้
อืมนี่ก็ยาว
มีซุช่อเลย มีทุกช่อเลยแม่
อืม นอนแล้วทีนี้ นะครับออกรอบ
ยาวแล้วยาวแล้วตัวนี้
พี่น้อง
ตัวพู้นตัวพู้นพู้นพู้น
นี่นี่นี่ก็มีเยอะนะ
นั่นแหละยาวแล้วตัวนี้
นี่อุ้ยเนาะ มันงามเลย นี่บ่ นี่บ่
บ่แม่นเราเก็บเอาเก็บเอาตัวนี้ นี่ตัวนี้เบิ่งนี่แหน่
นี่เด้เดี๋ยว
ไป
นี่เด้ นี่บ่ตัวนี้นี่ทั้งลมนี่
อู้งาเดียวได้เป็น
นี่เป็นกำ โอ้ยปีนี้ขาดว่าหลายแห่งนะพี่น้อง
หม้องหั้นมันหลงฤดูเนาะ
เออ
มันออกช่วงปลายปีเดะหม้องหั้น
ว่าแม่นสิเบิดแล้วมันว่าออกมาอีก นี่ ไปไหน
อือเดี๋ยวแล้วกองมึงมีอยู่ดอกนี่มึงส่ง
ต้นนี่บ่ นี่บ่
บ่มี <laughs>
เด้ นี่เถอะตัวนี้
มีอยู่บ่ทันยาว <laughs>
คุณตัวไหนเหงาอยู่ไหน
เออตัวนี้เป็นตายาวแล้วแม่เอามาเบิ่ง โอ้ยาวงามแฮงตัวนี้
บ่
พอดีเก็บเลย
บู๊ย
แฮ่งต้นสูงแฮ่งยาวไว
งาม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 พี่น้องมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเอาเอาหนีก่อน
ไปเก็บอยู่แถวอัน
โอ้ยสอนแสดง
แถวเก็บเห็ดบดจ้ะ อุ้ยแถวนั้นต้นเนี้ยต้นสูงหลายเด้จ้ะเนาะ
นี่ค่ะ นี่ นี่
เออเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนแป๊บนึง ต้นสูงๆแห้งมันเป็นไว้เนาะ
อืม
ต้นสูงๆเนาะ
โอ้ปีนี้ความว่า
เป็นเป็นแม่เป็นทั้งสอง
หลายเลยพี่น้องเลยรอบสองนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ดีใจเลย นี่ ปีนี้เก็บผักคอนแคนม่วนแล้วปีนี้
แม่ คนแห้งหลายแห้งเก็บม่วนเนาะบ้านนี้เพิ่นเสียงนั้นเสียงนี้โอ้ย คือจังปีนั่นจ้ะคนมาหลายเนาะมาเก็บนี่
ม่วน ม่วนคือหยังนี่เก็บผักคอนแคนปีนะนี่ดิ
บ่เอาดอกแม่
ม่วนคือหยังเอาไป
<laughs> อันนี้แม่งานหนึ่งคือบ่เอา
ไป
นี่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 งานนี่นี่
ดิ ม่วนแห้งเลย
ฮะบาย
โอ้ยมันยาวมันไหน
เอาบ่เอาบ่มีสองอันเลย
มาใส่ใส่ เอาเมื่อมัน
อืมทั้งดุมมีหมด
บ่เอาก็ได้ บ่เอาบ่เอา
นี่เลย นี่เลย
อันนี้มันมันสั่น
บ่เอาบ่เอามันสั่น
หัวไปจ้ะ
หุ่นแม่ตัวหุ่นยังงาม
มีบ่สุงาเนาะ ต้นหนึ่งมีทางไงถึงมีหมด
เอาอยู่บ่ ไม่ใช่นะ
เห็นอยู่บ่
เห็น อืม อืม
นี่ไง
บ่
ดู
เออ
เราใส่รหัสเพื่อความปลอดภัย
สิสิ
นี่เด้นี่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 กลาง
ไป
นั่น
เอ๋
นั่น
นี่
หมอนั่นเออ
นี่
น่ะ
ข้างในเห็นอย่างงามกว่านี้
มันพอเอาตัวนี่
นี่นิดหน่อยก็เป็นเนาะ
นะ เป็นหมดยังวะ
มันก็เอากันกัน
นี่ดิอันหนึ่ง เอาอยู่เนี่ยเอาแน่นี่
หน่อยแห้งกัน
เอาเลย
เอากัน
เออ
เป็นหมดยังวะ
เอออุ้ย
เออเออ
เออเอาตัวพี่ก่อน มันทั้งนี้ก็เป็นหลายคือกันนี่ โอ้ยใหญ่ ม่วนเด้บาด
กองเอากองเอาม่วนแห้งพี่น้อง
พูดเออ
ฝุ่นแม่นหมดฝุ่น
พูด เอาไล่เก็บเลยบาดนี่ ได้โอกาสแล้วบาดนี่
อืม เอาแม่นสิ
พูด แม่นเบิดเลย โอ้ย งาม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  โอ้ยนี่แต่เงี้ยวๆเลยบาด
มาเนาะ
ที่นี่เด้ เอาเลยบ่เอาใช่ล่ะ ไปเออพูดตัวทั้งน้ำต่ำๆนี่มีบ่ นั่นโอ้ยมันพอเอาได้นั่น น้ำเด้อน้ำเด้อ พี่พี่มาทางพี่ โอ้ยตัวมันเป็นอันตัวมันออกหัวแรกเนาะ
แม่น
มึงติล่ะ บานเลยพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ นี่บ่
พูดแล้วจะเอาต้นใดบานนี่ พูด
นี่มันยาวพุ่น
เอาเอาเลยเอานี่
นี่มันยาว
พูดเอากองลงมาเนี่ย
ไป
ทั้งหัวเนี่ย พอเอาเลยนี่ พูด พูดเงาเบิดเลยเนี่ย
เออ
นะนะ เห็นไหมโอ้ยตัวนี้คือออกสามดอกพุ่น
เป็นเสาะเลย
สามสอเนาะ
อืม
เอาเอาตัวนั้น
เอาตัวยาว ตัวนี้ก็มีนะ
ไปล่ะ
เดี๋ยว
เอ้ยเบิดแล้วบ่
ไปไปไปหน้าผม
เอา
อุ้ย
เออไปเลย ไปล่ะ
นี่บ่
นี่บ่
อยู่ในในหน้า
ไปไปเอาตัวพุ่น
ไปดูตั้งแต่
โอ้บาน โอ้งามงามงาม ตอนนี้ตัวพอดีเนาะ บันทะเหย้าไรก็แก่ได้บัดทะเหงาเนาะ ลูกเท้าเป็นผู้กองให้มา เอา โอ้
นี่รถวัน
นี่บ่จะบ่บ่บ่เอา
เหงาเลยเนี่ยเอาเลย
เอาเลยแล้วนะ
เอาพอเอาเร็วนั่นอันนึงนั่น ทั้งหนา โอ้ย
จำนี่กินได้เบิดอ่อน อืม
บ่มีบ่มี นี่สิครับ ที่เราก็
มีหลายรุ่นแห้งเนาะ
นี่รุ่นแรก
บ่ละลุงแรกนี่รุ่นแรกแท้ๆสิบานแล้ว
ล่องรุ่นแรกเนาะ
แม่น
โอ้ยกินได้คือกัน
หัวนี่ติ หวดเอาเป็นถอดใส่ไข่แสบ
เออไป
ตัวนี้จะเป็นดอก
นี่เอา
ไป อือเนาะ เป็นหยอดมันมุกเลย
ตัวนั้นเอาไว้ซะ
โอ้มันยาวตัวนี้มันยาว
นี่เป็นชุ
โอ้ยตัวนี้บ่เอา เนี่ยตัวตัวนี้ โอ้ยตัวนี้เป็นดอก
ฝากเบิ่งนะ
กินได้เบิดได้จ้ะพี่น้องมันอ่อน เอาเก็บสันมันสิกินได้เบิดเลย
โอ้ยหยอดหมกห่อ
แกงโอ้ แกงขึ้นหน่อไม้นี่แซ่บสุดยอดเลย
ใส่หน่อไม้แล้วแซ่บ
อืม
ของมัน
แกงขึ้นหน่อไม้นะ นี่ ขึ้นหน่อไม้ฝรั่งเลยจ้ะ
โอ้ยหยอดแบบใหม่นี่แหละซ้ำนี่แซ่บ
ไปพัด ไปพัดกระแสบ ที่แบบคุณนะ
อ่อนเบิดอันนี้จ้ะนี่เนาะ
แม่นฮะ ใช้ตัวมันยืนอยู่บ่
นั่นแหละ
หาตัวตัวนี้เนี่ย
แม่นบ่นี่บ่
นี่ละเอาได้เลยโอ้ยหมกแห้งหย่อนหมกแห้ง
หนอนหมกแค่
กินได้เบิดได้จ้ะนี่ปอกออกเนาะ อันนี้ตั้งแต่งวดที่แล้วบ่
ตัวนี้ทีเดียวแต่ว่ากินได้คือเก่าจ้ะสามแผ่น แซ่บ อืม ดอก เอาเก็บเนี่ยที่ไหน เดี๋ยวคุณข้างหน้าคุณ ไหนบ่นะ
นี่ด้วย
ใช่บ่ เต็มกำบ่
มันมันมันบอก
ตอนนั้นทานก็ต้องเอา หาตัวตัวยาวๆ โอ้ยเต็มกำแล้วจ้ะ อุ้ย
หาถึงอันนี้ยาวมันเอา
มันเป็นอย่างงามเลยจ้ะ คุณ เอาเดียว
เอา
เอา เอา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 
ดูดิ
เอานะ
นี่บ่
อืม
โอ้ย
โอ้กำลังพอดีงามเลยจ้ะ
อะไรบ่
อืม
เอา เบิ่งเบิ่งมันตัวนี้ก่อน เพิ่งเพิ่ง
นี่นี่นี่
ที่เก็บเอาเก็บเอา เอาเอาไป เยอะแยะเลย
มัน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 
เอา ให้ถึงก็มีให้ถึงก็มี
เก็บบัวไว้
เอา นี่
หนูไม่หอน
นั่นดิ
เอามาน่ะ
บ่
เอาด้วยมันอันที่คือ
นี่เอาตัวนี้ เอา
ดอกคือคือเพิ่นบ่เอาเลยเด้อบัดนี้
เอาตัวนี้ เอา ปุ่นตัวข้างหลัง
นี่ค่ะ
ตัวนี้ดินี่บ่
นี่
เอา
เด็ด
ตัวนี้นี่
บ่ทันได้เด็ดอยู่ พญาขอน
โอ้ยมาถึงมาอีก นี่
เอาไว้ ให้ตัด ปวด
มาสรุป สรุปยอดใดยอดมานจ้ะ อุ้ยมานแห้งพี่น้องคนนะ งวดช่วงนี้รอบช่วงนี้ ออกหลายแห้งพี่น้อง พี่ เหลือตัวนี้พ่อในรีออกอยู่ยังมีใบแน่อยู่นี่ เต็มกระตาเลยจ้ะคนนะ มีแต่ยอดหมวกงามๆเนาะนางเนาะ
แม่นจ้ะ
คนนะพี่ล่ะ มาครับพี่น้องเอาคลิปนี้เขากับศิลาพี่ละน้องเลยจ้ากับฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มืออื่นยายกรกับสิตามหาเห็ดโอ้ตามหาเก็บผักคอนแคนคือเก่าจ้ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นผักผักคอนแคนออกเนาะ
จ้ะ
เอากะสิเก็บไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจนกว่าว่ามันสิเบิดพุ่นละจนกว่าฝนสิตกพุ่นละเนาะ
จ้ะ
อันสิหาแนวใหม่เอา คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า ตัวอีหยังล่ะพี่น้องพี่รถ
กระถางพี่น้องกระถางตัวเก่านั่นจะไปไข่มันหลาย
นอนอาบแดดเนาะ
อัน อยู่ในทางไงพี่น้อง แห้งย่าน
ย่านคนเห็นเนาะ
คนมาพอมันอยู่เนาะ ย่านคนเอาไปโอ้ย
ย่านคนเห็น
อย่าไปใกล้
โอ้ย
อย่ามาอยู่ในเด้อ
อยู่หนทางเขาเอาเลยนี่เนาะ
เออย่านคนบอกได้เขาเอา
โอ้ย
เอาไว้เถอะเบิ้งเนาะใหญ่เนาะ
แม่นเอาไว้ทะเบิง
ไว้เถอะเบิ้งไว้มันอยู่ของมันอยู่นี่ละ
น่าสงสารแห้งแล้วเบิ่งแววตามสิพี่น้องเป็นตาชิชิโตนแห้งนั่น
อนุรักษ์ไว้
น่าสงสารค่ะโอ้ยยายาน
เพิ่นขยายพันธุ์หลายๆแม่นเพราะว่าเห็นสองเทื่อแล้วเนาะ
ยานทุกคนเห็นเนาะ มาอย่างไรก็เห็นยามนั่นไปไปไป
ไปไปลูกไปไปไป
คนมา
อยู่กลางทางเลยพี่น้องไปไปไปเบิ่งเด้
ไปมันไปชอบ
อย่าเบิ่งไปไปไป
ไปไล่ไปคนสิเห็น
คนที่ใครมาจักซื้อทองใหญ่ๆ
เออ
อุ้ยไปไป
ไปละบาน
อุ้ย นี่ ไข่เพิ่นตัวนี้
ฮะ
ไข่
นี่เด้ใครเฮียเก็บไว้เก็บไว้แน่นี่นี่
ใส่ล่ะอุ้ยไข่มันเหี่ยออก
โอ้มันไข่ตัวนี้
นี่พี่น้องไข่
เอาแบบนี้ละ
นี่นี่นี่เบิ่งพี่เต็มหูอยู่พี่
โอ้ยขวด
พี่
เอ๊ะ
พี่
ขวดไข่ก็มาขวดจังสิคนก็เอาเลยเนาะแบบนี้
โอ้ยเนาะ เบิ่งเบิ่งเอาถมไว้เนาะ
เอา
บ่ถมดอกนะมันสิมาถมเอง
ถมแล้ว
มันสิทมเองมัน
เออมันสิมาถมเองมันมันสิบ่เห็นไข่กันติ
บอก
อืม
อือ
เออเอาเอา